ผมเสียบ้าน เสียรถ เสียทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนเดียว
ผมเสียสติไปเลย ตอนที่ผมเห็นหน้าเขาครั้งแรก
ผมไล่เขาไปด้วยตัวผมเอง ทั้งที่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปอยู่กับใคร
วันที่ หย่ากับคุณแม่เขา เรื่องทรัพย์สินเนี่ยมาคุยกัน ขอให้ได้ผู้หญิงคนนี้มา จะแลกด้วยอะไรยอมหมด
ที่บ้านอ่ะ โดยอาชีพแล้วจะทำพวก อุตสาหกรรมที่จะต้องมีมลพิษอ่ะ ก็เลยต้องตัดสินใจให้แกไปอยู่กับคนอื่น ซึ่งตอนนั้นเขายังเด็กอยู่เขาอาจจะไม่เข้าใจ
คุณหมอแจ้งว่า ลูก โครโมโซมต่ำ เขาเป็นดาว หรือภาษาบ้านๆเรียกว่า ปัญญาอ่อน ผมทำงานหนักขึ้น ผมบอกตัวเองได้เลยว่า ผมตายไม่ได้
จากที่เล็กๆนี่มันอยู่คนละทิศคนละทางพ่อก็อยู่ทางลูกก็อยู่ทางแต่พอได้มาอยู่ที่บ้านแล้วเราก็ได้รับส่งรับส่งเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันมันเพิ่มความใกล้ชิดอ่ะ
โดยวิสัยที่เราเป็นลูกคนจีนไม่เคยทำงานบ้าน แล้วเราต้องไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กันสองคน เสื้อผ้าเราก็ต้องเอามาซักเอง อาหารการกินเราก็ต้องมาเริ่มเข้าครัวทำเอง การเลี้ยงลูก ด้วยตัวคนเดียวเนี่ย มันไม่ได้สมบูรณ์แบบไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดนะ ตอบได้เลยว่าไม่เปลี่ยน เพราะว่า ลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างของเรา
เขาก็คือลูกเราแล้วอ่ะ ถือว่าได้สิ่งที่ดีที่สุดแล้วอ่ะทำไมต้องส่งให้เขาไปอยู่กับคนอื่นไม่รักเขาอะไรเงี้ยทีนี้เขาก็เริ่มเข้าใจแล้วไง
ผมเลือกณเวลานี้ดีกว่า ทุกวันนี้ลูกชายผม มีงานทำมีเงินเดือนแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้เหมือนคนปกติทุกอย่าง แค่นี้ผมก็หมดห่วงแล้ว ไหนหอมแก้มหน่อยหอมแก้ม อืม พอพอ เขินเขิน